กราบสบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องป้องปายกันเบิดกันสุขู่สุคนจะเป็นฝั่งไทยฝั่งลาวหรือจากต่างประเทศกันยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของเบาเก้าสุตรชีวิตพ่แม่พี่น้องเน่ยเนาะโดยในสําหรับวันนี้ทางบอกว่าสภาพพี่พาน้องมาทางเฮือนประมาณเพิ่นพ่อแม่พี่น้องหนยเนาะโดยมาทางเฮือนทางไอ้มานเพิ่นพ่อแม่พี่น้องวันนี้ก็ได้อาต่อกลับมากลับเปลี่ยนแปลงไปหลายพ่อแม่พี่น้องหนยเนาะโดยถ้า แต่บ่าวก็บ่ได้มาโดนเตื้อรุ่นละพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะโดยตั้งแต่หมกเงินเพิ่นบ่าวก็ก็บ่มาเลยพ่อพี่น้องเนาะโดยในตอนนี้ก็บ่ก็มาเยี่ยมยามทางเฮือนเพิ่นพ่อแม่พี่น้องเนาะก็มาเยี่ยมยามเพิ่นก็เพิ่นมาเห็นเฮ็ดหวเฮ็ดหาวพ่อแม่พี่น้องเอ้ยอ๋อตอแทงหนงแทงน้ําเพิ่นก็มีลพ่อแม่พี่น้องบ้านนี้นะเปลี่ยนแปลงไปหลายบานี้พ่อพี่น้องเนาะโดยทางบ่ก็ก ก็ดีมกดีใจนะทั้งไอ้เพิ่นทั้งไอ้เพิ่นก็ได้หัวได้สาวปงสะปูนขักแน่บาทนี้พ่อแม่พี่น้องไอ้เนาะโดยบาทนี้แบบยังสิบะไปเข่าเคลื่อนผลไดกบาทนี้พี่น้องไอ้เพิ่นท้ายชิฟุกไลยแล้วบาทนี้เรื่องคลองเพิ่นก็ลนไปพ่อแม่พี่น้องไปว่าไลยห้างทักทายสบายดีทั้งสร้างเพิ่นแล้วก็ทั้งะมาหวานผลเลยพ่อแม่พี่น้องไอ้เนาะโดยยักเพิ่นอยู่ใส่เด้อทั้งไอ้เพิ่นบาทนี้พี่น้องเอ้ยอ๋อตัวจสร้างผลกับเห็ด เียวกันกลุกกั้วอยู่มาพี่น้องมาบาดนี่ปะท้อบนได้ทั้งสาวปงสาวปูนบาดในพี่น้องอยมีทั้งตะนาตะนงตะนางเล็กบาดนี่โอ้คักคักบาดพี่น้องเลยสบายดีอาสบายดีโดยโอ้มาบาดนี้เนาะแปลกหูแปลกตาขึ้นลายบาดนี้ได้หัวได้ห้าวแล้วบาดนี่

เอาอเป็นใจได้ดีใจบ่บ้านนี้นะเด้อเดเป็นจได้นอตเรื่องสุขภาพทำไงสุขภาพทงยาจ้านัองกาทิ่มเป็นแหล่ของเขี่ยให้บ่ก้าบึงเด้อด้กินยาสุนั้นกับใหแน่เอได้เงินทีบ่ก้ามาให้เาต้องไปซ pues er. ื um ้อไปกวนด้อด้อด้แต่บ่ก้ามึงมนห้บ่ก้ากับบัณฑมาเลยบ่ก้าก็ได้น้องไง เลยาเลยเป็นหลายหลายลูกหลายยางไหมยังเห็ดเรียกนั è, <c ười> <c ười> ่งผมได้ป่ะครับเยเลยอ๋อเจ้ากับเห็ดเรียกนั่งผมได้แล้วเพราะเจ้ากับเป็นคนพิการไ่แล้วไอ้ครับรถเป็นยังตัวคนใดครับรถไทยเพรารถทิพไทยรถทิพได้อยุ้ยเลยเลยเพิ่นขับตัวรถทิพล้อเพิ่นนั่นแหละพี่น้องเอ้ยรถทิพย์นั่นแหละปั่นแค่เบื้องเดียวทิพยล้อ ลลทิอืย่างแตกว่ามีทางผู้ใหญ่ทางใดเนาะนที่มาเห็นหัวให้นี่นะอ๋อทางนองสายลาบ่โดยๆดยอ่าดีได้หัวไดห้าวบาทหนี่หักแล้วบาทหนึ่งเก็บเงิกินมาอ่าเกบเงนล้นั่งเข้าก็ไปไทโดยโย คนหนึ่งไปหากินคนหนึ่งต้องไปอยู่เพื่อนเข่าเลยแม่นละสวัสดีเจ้ประเทศัวารหมายด้วยเลยเโชคดีและเลยอ่าแท่งนงแท่งน้ำเนี่ยไอซื้อเองบ้าเลยยังไงเพิ่นซื้อมาให้มาเพิ่นซื้อมาให้แล้วเนาะให้ตรงน้ำตรงนันพอได้ใส้อ๋อน้อกฉลาบ่ซื้อให้นะทางบอ๋อทั้งบ่อป่ะอ๋อบ่อเพิ่นก็ได้ข่าวมาเนาะ โอขอบกขอบใจหลายบอาเฮ้ยได้ข่ามาเยี่ยมยามทางประมาณเพื่อนก็นได้ถ้างบ่อก่อนกูมีทางผู้ใหญ่ทางใดมาได้ฝากเงินมาให้ก็เลยบ่ได้มาบ่ได้มาเยี่ยมเพื่อนบ่ไดเข่ามาหาเพื่อนมาหนีกาเห็นเพิ่นเหดห้วยหน้าก็เลยมาเยี่ยมมายามเพิ่นก็ะต็มาเยี่ยมมายามอยถามสุขภาพเพิ่นแหละพี่นอแหมอมเงินเพิ่นก็บ่ได้มาถามเรื่องสุขภาพเพื่อนเลยพี่นอเอ้ สังกษงสังสังกษงสังกษีก็ได้ไหมแลบบาทน้อยเนาะเปลี่ยนอะไแล้วเปลี่ยนเปลี่ยนบัเลยบไวเพราะว่าฝั่งนั้นเปลี่ยนตัวหนึ่งนะมาเปลี่ยนอ๋อเป็นฝั่งนี้โดยโดยเป็นอะไรก็คอยเป็นคอยป่อยไปหน่อยเนาะดีใจน้ำดีใจน้ำเดี๋ยวไปหาทางสร้างเพไนก่อนเด้อเดี๋ยวมาทางมาเก้าอนุญาตมาหาทางสร้างไปตอนพี่น้องเลย tình có dồn phụ như thằng sao mà có thể nói à à bài đi à à bài đi ơi à, bài đi rồi vừa hình đồn lẽ chạy đi nó chứ lương sư là cho sư nhà có cho nà sáng ngày sáng ngày bố mày sáng nói gì đâu ประเด็นหนาคนจะข่าปีแล้วบ่หี่น้องติ๊กเฮดเทียนหนอดีอะโอ้ประติบประตุงประตูสบายดีสร้างแก้วสบายดีเด้อ พอแล้วไร้เห็นไปเางเฮือนน้องแก้วม้อนี้เพิ่นมาเห็ดเพื่อนทั้งบะมานน้อซสานมาอนี้เห็นแต่มาพูดไปทางเพื่อนน้องแก้วเพิ่นมาอนี่น้องนอ้ไเพินเเ่นขาวเวียกจังพี่เนาะ <c oughs> นันนี่เห็ดได้จากมือนะสังแก้ว hmm. ท <laughs> okay. ี่คำซ้องผิดแล้ววะคือว่าเลยเห็ดหัวเลยกับเราได้เปนสิง่ายได้พี่น้องเอ้ใส่ตะนองลงตะนังเล็กบาทนี่โอ้ยดีใจบาทนี่คักคักคักพี่น้องเว้อ่าทางไงเพิ่นกับเพิ่นกับเสมปูนอยู่ให้เห็นหน่อยนะ ลำเรียงทางปูนกันอยู่ ยังมันผักเที่ยงมาสั่งเกล้าอืมเขาจะเอาให้แล้วพี่น้องเนาะเป็นเทอยากเทให้แล้วเป็นกะผักเที่ยงทั้งมาพ,พร้ททาวเ้องเข็มบ้มามันนี่ ښه نن راتل شوې ما کرا มาบ้านนี่โอ๊ยผื่นได้ประตูลงุงประตูเล็กข้าแน่พ่อแม่พี่น้องอยทั้งเพื่อนทั้งประมาณเพันกับพี่น้องนะอยเนาะอ้อมเพื่อนพิดจิตเลยบ้านนี่ทั้งบ่อวก้าวบัลลีมาเพิ่นหาเพิ่นจ้ากเกลือพี่น้อยอมั่วเงินผื่นช่วงนั่งกับบัลลมาเลยบ่าวก้าวกับพี่น้องยคักคักคักบานนี่ กรเดี๋ยวเพื่นกระสีเอาไปซบกึบชายบา้านนี่พี่น้องเ้ยี่จากประเทศแ,แล้วกะน,นี่ตะนางเล็กเพื่อนทางมาก็พาพี่พน้องมาแล้วอ้อม,อม,อมทางเพื่อนเนพนื่อนพี่นออนะ้องเอ้ยเนาะขักลายขักลายพี่น้องเ้ย พ่อแม่พี่น้องเนาะจากคลิปนี้ก็ทั้งบอกว่ากัสซีทำลาพระจากพ่อแม่พี่น้องไปแล้วพบพอกันคลิปหน้ากันต่อไปพ่อแม่พี่น้องเนาะโดยสำหรับคลิปนี้วากัสซีขอตัวลาไปก่อนพ่อแม่พี่น้องเนาะโดยกาทั้งบอกว่าขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับเบิ้งระรับชมแต่ต้นจนจบและบอข่าวโฆษณาพ่อแม่พี่น้องเนาะโดยถ้าว่าบอกว่าผิจารณาการใดก็บอกว่าก็กราบขอโทษขออภัยน้ำพี่น้องกันเปิดกันสุขสุขคน เบิร์ดกันสุมองสบอลพ่อแม่พี่นอ้องนอะ่อยเนาะโดยสำหรับคลิปนี้ลำลาพระจากพ่อแม่พี่น้องไปแล้วพบพรคลิปหนักกันต่อไปพ่อแม่พี่นอ้องนอะ่อยเนาะโดยก่อนลำลาพระจากพ่อแม่พี่น้องไปประกาศขอกล่าวคำว่า,า,า,บาสบายดีพี่น้องสบายดี